เทศบาลนครตรังรับการประเมินรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประเภทโดดเด่น ประจำปีงบประมาณ 2568 วันที่ 6 พฤษภาคม 2568 นายประเสริฐ จันแดง ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครตรัง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล และผู้เกี่ยวข้อง ร่วมต้อนรับคณะทีมนักวิจัยภาคสนาม ตรวจประเมินเชิงลึกในการประเมินรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประเภทโดดเด่น ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมเมขลาชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครตรัง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญยิ่ง ประทุม รองคณบดีฝ่ายวิจัยและกิจการนักศึกษา และดร.วรภัทร วิทยธรรมากุล อาจารย์ประจำสาขาการปกครองท้องถิ่น คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ร่วมการประเมิน โดยเทศบาลนครตรังได้นำเสนอรูปธรรมการบริหารจัดการที่ดี ซึ่งประกอบด้วยประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารจัดการ ความรับผิดชอบและการตอบสนองต่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ความโปร่งใสและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ความเสมอภาคและการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และนวัตกรรมแพลตฟอร์มการดำเนินงานดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง และบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงในเขตเทศบาลนครตรัง